เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม naruto อ่าชิปเรียน Ultimate Ninja Storm สี่เหมือนเดิมนะครับผมโดยวันนี้เราก็มาอยู่กันในโหมดเดิมก็คือโหมดทัวร์นาเมนต์นี่เอง ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นใน ด้านของตัวเอ่อ ที่ไหนนะ นี่เลย อุจิฮะอิจาจิอุจิวะก็ได้ นั่นแหละ อ่า ผมจะขอเล่นเป็นในส่วน ร่างสัมภเวสีคืนชีพก็แล้วกัน เพราะว่ามันเท่สุดละ ก็ ในส่วนของบอทที่เราต้องมาเจอนะ ระดับยากสุดก็สุ่มเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไร เราปฏิญาณไปแล้วว่าเราจะไม่แพ้ แล้วก็สุ่ม อีกทีหนึ่งแล้วกดไปเลย เออ ก็แบบเดิมก็คือมีเงื่อนไขในการต่อสู้นั่นเอง Let's go ได้นะผมเอาเป็นสามจอบสอบจูนินก็ได้สามจอบเลยวะ มา บุกทะลวงเข้าไปก่อนจังหวะนี้โจมตีต่อเนื่องในตระกูลแป๊บกุจิวะโอ้โหเรียบร้อยของโบแรกเปิดไปได้สวยงาม โจมตีด้วย เทวีสุริยาฝั่งนู้นป้องกันได้บุกเข้าไปโจมตีต่อเนื่อง ไม่ให้โอกาสเล่น เราบุกเข้าไปโจมตีอุ้ย จังหวะนี้เรา โอ้โห หลบไม่ทันจังหวะนี้พัฒนาขึ้นมา จังหวะนี้เรา พุ่งเข้าไปหาศัตรูโดยตรงโจมตีต่อเนื่องอย่าให้เขาเล่นจังหวะนี้ต่อเนื่อง เทวีสุริยาเปิดไป จังหวะนี้ให้ไฟ ตามไปก่อน เปิดไฟ ห้องมืดหน่อยอุ้ย บุกเข้าไปโจมตี เฮ้ยจังหวะนี้ถ้าไม่ตายเอาโดนไหม โอ้โหหุ่นป้องกันได้ อุ้ยอ่า อะไร อัจฉริยะแข่งโคโนฮะผู้นี้ ไม่ยอมโดนคนลวงเข้าหรอกเฮ้ย จังหวะนี้พุ่งเข้าไปโจมตี ระยะประชิด อะไรหนีหนีไปไหน เอามาเทรัสไป โอเคฝั่งนู้นมากันได้ ปาดาวใจเปิดไป เฮ้ยตานี้ค่อนข้างตึงเลยเนี่ย บุกเข้าไปโจมตีโจมตีต่อเนื่อง ปิดด้วยท่าไม่ตายโอ้โหฝั่งนู้นหลบได้ อ๋อเอามาเทรัสเฮ้ยกดผิด ไม่เป็นไร ชาร์จขึ้นมา จังหวะนี้ พุ่งเข้าไปหาต่อตัว ไอ้นี่เอาตัวหนีวะเข้าใจอะไรเป็น เป็นตระกูลหุ่นเชิดแต่ มาต่อสู้กับผู้ที่มีเนตรวงแหวน ไม่ต่างอะไรกับการ ฆ่าตัวตายหรอกนะ แล้วก็ ตายไปซะเฮ้ย นี่แน่ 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 ตายอย่างทรมานด้วยดาวกระจายซะ นี่ไงตาย โอ้โหว่ายังไงว่ายังไง บุกบุกเข้าไปก่อนแล้วกันถ้าไม่เข้ามา ก็เข้าเองแล้วก็ ถ้าไม่ตายอุ้ย โอ้โห ระยะนั้นหลบได้กว่าวะพุ่งเข้าไปหา ใกล้ๆอะนะ เฮ้ยอะไรน้อง น้องจะเข้ามาหาพี่อะ นี่ไง เทวีสุริยา อุ้ย ไม่เป็นไร เมื่อกี้กดผิดแต่ก็ แก้ตัว สุริยาโอเคโดนด้วยถึงจะอ้อมไปข้างหลังพี่อะ แต่ว่า พี่ พี่มี เพลิงที่สามารถควบคุมได้อยู่ ขอบ อุ้ย กดหลบแล้วนะไม่โดนโอ้โห แย่แล้ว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  จังหวะนี้พุ่งเข้าไป ปิดด้วยท่าสวยๆไหม ไม่สวย ขอปิดสวยๆหน่อยซาโซริ จังหวะนี้ปัดมือโอ้โห ขอสวยๆขอสวยๆขอสวยๆถ้าไม่สวยก็ ถ้าไม่สวยก็จะแปลงร่างแล้ว บางอาจไม่ใช้ท่าไม่ตายปิด เนี่ยพุ่งเข้าไปแล้วก็ฟาดฟาดฟาด หลบไปไหน ประคำยาสกะ นี่แน่ อะไรอะไรกันอะไรกัน ที่จะมาสู้กับตระกูลอุจิวะ ผู้ที่มีสายสายตา ครอบคลุมและเลียนแบบได้ ใครจะเป็นคู่ต่อสู้คนต่อไปของอุจิวะอิทาจิ นั่นก็คือ คันคุโร่ ฮะ สู้กับหุ่นเชิดเนี่ย อืม อุ้ยฟื้นฟูรวดเร็ว เข้าทาง มาเลย มาเลย จังหวะนี้อุ้ย พุ่งเข้าไปโจมตีต่อเนื่อง อย่าให้เล่น เรารู้วิธีคอมโบตัวเยอะมาก เอ้า ดูก็ก่อนการ ฟื้นฟูอุ้ย ท่าอะไรวะน่ะ เฮ้ย จบมาก่อนก่อนเทวีสุริยา เราสามารถชาร์จได้ไหม จังหวะนี้พุ่งเข้าไปหาโอ้โหจังหวะโดนเทวีสุริยา perfect จริงๆเรา เรายังไม่ได้เห็นท่าไม่ตายเลยนะ ชาร์จก่อน ว่าไง เอ้าหลบไม่ได้แล้วนะจังหวะเนี้ยถ้าไม่ตายพอดีประคำยาสกะปาไป หล่อเท่ แล้วก็บึ้ม คาถาโลตา เฮ้ยมันทำไม่ได้ เฮ้ยเราหลบหลบไม่ได้แยะอะไรวะ โศกนาฏกรรม เฮ้ย เราพุ่งเข้าไป ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นบอกเลย เราชาร์จขึ้นมาก่อน พุ่งพุ่งเข้าไปหา อย่าให้มันหนี โอเคมันสามแล้ว อามาเทราสึ อ่าฮ่า นี่ขนาดบอทเลยครับยากสุดแล้วเนี่ย ไม่คณามือ อุ๊ย รอบนี้ไม่แพ้อีกแล้ว นี่ไง พุ่งเข้าไปโจมตีต่อเนื่อง จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนฮัลโหลเข้ามานี้ก่อนเข้ามาคุยกันก่อน เข้ามาคุยกันก่อน อะไรอุ้ยมันหลบได้ นี่แน่ปิดฉากในท่าสวยๆประกะ ประคำ ตามตระกูลอุจิฮะ ไม่สิ เรียกว่าคาถาดวงตา โอ้โห ยอดไปเลย และผู้ที่ชนะทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือ คนชนะก็คือ อุจิฮะ อิทาจิ นั่นเอง เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมชอบก็เดี๋ยวผมจะทำต่อเรื่อยๆแหละ ก็จะทำเรื่อยๆจนกว่า ทำจนกว่ามันจะไม่มีคนให้ทำนั่นแหละ ก็ไว้เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ